ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ มานะ
เพื่อนพี่อ้ำนะคะ500คะแนนนะคะแม่ควานทำการป้อนเลยนะคะ
สองนะครับ ขอบคุณพี่ยามมากนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อ้ำมากๆเลยนะคะ ดู
สี่นะครับ ก็หกนะครับ
หก อาชู
แปดนะครับ
สาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ขอให้
10นะครับพี่ยาม
เพื่อนพี่อ้ำนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
น้องอายขอบคุณพี่ยามก่อนเลยเร็วพี่ยามก่อนด้วย พอแล้วนะครับคือครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับ
กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่อ้ำนะคะที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ
เฮงรวยๆนะครับ
แล้วก็ขอให้เพื่อนของพี่อ้ำนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะสาธุสาธุนะคะ
แต่เรื่องว่ากัน บ้า
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากน้องอายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ